โอเคนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมห้าสี่สาม
ครับวันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มีงานเปิดตัว ไอ เอ็ม มันจะเรียกว่าเปิดตัวก็ไม่ได้เป็นอีเวนต์ดีกว่า
อ่า
อีเวนต์ที่แรก ตอนแรกนึกว่าจะไปโชว์ในมอเตอร์โชว์เอามาโชว์ที่เซ็นทรัลเวิลด์วันนี้อยู่กับโป้งครับ เดี๋ยวให้พี่โป้งช่วยแนะนำรถเกี่ยวกับตัว ไอ เอ็ม ซิก นิดหนึ่งว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้าง มีกี่รุ่นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้นะครับเรามีรถมา display ทั้งหมดสามคัน แต่ว่าจะเป็นไอ
ครับผม
เอ็ม หก เนี่ยสองคัน
ครับ
จะจะเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นพรีเมียม
ครับ
ก็ราคา หนึ่งสามเก้าเก้าเก้าร้อย
อืม
แล้วก็ในงานนี้ก็จะมีอีกรุ่นที่ไทยมอเตอร์มาด้วย ก็ถ้าใครสนใจมาในงานก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
อ่า ครับผม
ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี้ยก็มีรถ test drive ที่เป็นรุ่นประมาณลูกค้ามาลอง
รุ่น ก็จะกลายเป็นลูกค้ากลุ่มแรก ๆ ที่ได้สัมผัสรถจริง
แต่จริงๆ ตอนนี้คือถ้าเข้าไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของเราเนี่ยหลายๆที่ก็คือมีรถรถ ไอ เอ็ม display และ demo แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวพรีเมียม
ๆครับ
ถ้าอยากมาลองมาสัมผัสมาลองขับตัว performance ก็คือตัว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเราเนี่ยมาในงานนี้
อยากลองรุ่นที่เป็นถุงลมคือตัว performance อ่า ก็มาลองได้ แล้วก็ฟีเจอร์อะไรต่างๆ ระหว่างตัวเริ่มต้นกับตัว performance เนี่ย มันมีอะไรที่แตกต่างเป็นแบบสำคัญสำคัญบ้างไหมครับพี่โป้ง
หลักๆจริงๆก็คือถ้าภายนอกนะครับก็จะเป็นล้อขนาด ยี่สิบกับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
อ่า
ครับที่ที่เห็นเนาะแล้วก็ส่วนอื่นก็จะเป็นเรื่อง
ครับ
performance และทั้งมอเตอร์ที่มีกำลังมากกว่าก็มีสองตัว
ครับ
ครับแล้วก็ขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่า เจ็ดสิบห้า กำลังใช้เร็วกว่า
อ่า
แล้วก็ช่วงล่างที่รองรับ
ครับ
ก็มีทั้ง torsion
ตัวแบตเตอรี่เนี่ย ตัวเริ่มต้นกับตัว performance เนี่ย วิ่งได้เท่าไหร่บ้างครับ
ตัวเริ่มต้นนะครับพรีเมียมได้ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน เอ็น ดี ซี
ครับ
แต่ถ้าตัวท็อป performance เนี่ยจะได้ หกร้อย
แล้วตัวนี้เนี่ย การชาร์จเร็วของเขาเนี่ย มันรองรับไฟกี่โวลต์ครับ
อ๋อ ก็ถ้าตัวเริ่มต้นพรีเมียมนะครับ เป็นยังเป็นแบตเตอรี่แปดร้อยโวลต์ครับแต่ว่าชาร์จ
ครับผม
ดี ซี เนี่ยสูงสุดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสามกิโลวัตต์ก็ไม่ช้า
ไม่ช้าไม่ช้า
แล้วก็แต่ว่าถ้าตัว performance เนี่ยจะได้ ดี ซี แปดร้อยโวลต์ครับ
ครับ
ซึ่ง แปดร้อย โวลต์เนี้ยสามารถชาร์จ ดี ซี สูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบหกกิโลวัตต์
อ่า
ก็จะได้เร็วกว่าเป็นเท่าตัว
ก็เห็นว่าเอาไปลองตัวเครื่องชาร์จแถวกิ่งแก้ว
อ่า
อ่า ที่เป็นตัวตู้ชาร์จที่แรงที่สุดในไทยตอนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ใช่ครับ ก็ สิบถึงแปดสิบ นะครับ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง
ยี่สิบนาทีเท่านั้นเอง
ก็วิ่งสูงสุดกิโลวัตต์ได้ สามร้อยเก้าสิบ กิโลก็คือเกือบเต็มถ้าเทียบเทียบกับเพจ
โอ้โห ก็แปลว่าตู้เขาก็ปล่อยแรงด้วย
ใช่
แล้วรถเราก็รับได้จริงด้วย มันก็ขึ้น onboard อยู่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง เขาน่าจะปล่อยคลิป เขามีคลิปอยู่แน่นอน เขายังไม่ปล่อยคลิปนะ อาจจะไปเจอใน
เราจะได้เห็นกัน
ในงานมอเตอร์โชว์
ครับ
นะครับ โปรโมชั่นหลังจากวันที่เปิดตัวที่เร็วๆนี้
อ่า ครับ
มันมีอะไรบ้างครับพี่
ก็เราเป็นเอ่อเรียกว่า Time Pick Package นะครับก็คือเป็นโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวนี้เอ่อจนถึงสิ้นเดือนเมษายนครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าจองรถ ไอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ รับมอบรถภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม
ครับผม
คือจะได้ประกันชั้นหนึ่งเพิ่มปีที่สองครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งปีแรกเนี่ย ครับได้ปีที่สองแล้วก็ได้ accessory ของ ไอ เอ็ม
อืม
ที่เป็นพวก ไอ เอ็ม Max พวกติด accessory ต่างๆอีกรายการ
ผมเห็นแค่สามเองตอนเรารถไปโชว์มีทั้งหมดหกชิ้น
มีหกชิ้นครับ ก็จะมีพวกม่านหลังคาที่แบบว่าลูกค้าว่าเอออาจจะร้อนไปหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็จะมีพวกไอตัว MagSafe แปะฝาเบาะนะครับมีตัวชุด wireless charge มีกล่องเก็บของด้านหลังมีกระจกแต่งหน้า ซึ่งมูลค่าของแถมที่เพิ่มมาเนี่ยมูลค่า ประมาณห้าหมื่นบาท ที่เพิ่มเข้ามา
ก็เห็นตอนวันเปิดตัวแพ็กเกจเนี่ยเท่ากับถ้าเกิดนับเป็นมูลค่าแล้ว
รวมทั้งหมดเลยแสนห้า
แสนห้า ก็คือ
ใช่ใช่
ตอนนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้รถเป็นกลุ่มแรกๆเนี่ยคุณมาในงานนี้ก่อน เป็น pre-launch ก่อนมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับเพราะว่างานมอเตอร์โชว์เนี่ยจะมีกันในวันถ้ารอบ public จริงๆก็คือวันอังคารวันจันทร์จะเป็นรอบ press นะครับก็จะเอารถเข้าไปโชว์กันก็ตรงนี้ก็จะย้ายรถเข้าไปด้วย นะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูรถกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เมื่อกี้ก็คุยกับคุณโป้งไปแล้วนะครับตอนนี้เราพามาดูรถโตเป็นๆกันอย่างที่ผมบอกไปนะว่าความแตกต่างกันเนี่ยถ้าเห็นภายนอกจริงๆก็คือแค่ตัวล้อนะครับล้อจะแตกต่างกันตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมว่าพูดง่ายๆว่าเป็นตัว standard นะครับยางใช้ของ Pirelli ระบบเบรกใช้ของ Conti นะครับก็จะมาเลือกแต่ ผู้ผลิตชั้นนำในเรื่องของระบบต่างๆนะครับ Pirelli นะครับยางที่ใช้ข้างหน้าเนี่ยสองสามห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับเป็นดิสเบรกแล้วคุณดูนะคาลิปเปอร์สีส้มนะครับของ Conti เข้ามาให้ภายในตัวซุ้มล้อนะครับอย่างที่บอกไปนะ เป็นวัสดุซับเสียงด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับการเข้ารถอะไรต่างๆนะเรารีวิวไปแล้วนี้มา recap กันนิดนึงนะครับการเปิดประตูรถนะฮะแค่เอามือสอดไม่ต้องดึงนะประตูรถก็มาแล้วรถกระจกเนี่ยเป็นแบบ frameless นะครับด้านหน้านะดูนะ frameless เข้ามา ส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะได้สิ่งที่หายไปจากตลาดในบ้านเรามานานคือกระจกแบบ privacy glass นะครับให้ privacy glass มาเลยนะตรงนี้นะเราก็ดูรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เข้ามาให้นะมีระบบ เอ ดี เอ เอส เข้ามาเต็มที่เลยนะโลโก้ ไอ เอ็ม ต่างๆนะมีกล้องให้รอบคันมีเซ็นเซอร์ให้อีกด้วยนะครับไฟหน้าเป็นแบบคิ้วด้วยนะครับ แอล อี ดี Daytime Running Light เข้ามาให้ไฟหน้าสวยมากนะก็มาจาก ไอ เอ็ม Vision เลยนะครับทีนี้เรามาดูด้านหลังก่อน อย่างที่บอกไปนะเส้นสายการออกแบบต่างๆตอนนี้เนี่ยเป็นเส้นเดียวกันยาวมาเลยนะครับในเรื่องของไฟท้ายฝาท้ายเราบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณจะหาที่เปิดไม่เจอนะครับมันจะเป็นปุ่มซ่อนอยู่แล้วเปิดแบบไฟฟ้านะตรงนี้เข้ามาให้แล้วก็มีถาดรองให้มานี่ก็คือตัวเวอร์ชันขายจริงเลยนะ ตรงนี้นะครับ เราเป็นแท้งนะครับเก็บของโอ้ผมเพิ่งจะเห็นว่ามันมีโลโก้ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก เข้ามาด้วย มีตัวสามเหลี่ยมนะ ตัว hook ลากต่างๆนะครับ ตรงนี้ใส่เข้ามาให้ มีไฟท้ายเข้ามาให้นะครับ ตรงนี้โอ้โหแอร์เย็นมากเลยนะ แล้วก็ดูต่างๆ ตัวนี้เสียดายว่าไม่มีตัว magnet มาให้ดูนะ ปิดไฟท้ายนะครับ ก็เป็นจะเปิดมาก็เมื่อกี้ก็ให้ดูแล้วนะ แล้วก็ดูตรงหัวชาร์จนะ ชาร์จจริงๆนะ ตรงนี้มันเป็นแบบไฟฟ้าอ่าอ๋อต้องกดต้องปลดล็อกอยู่ก็คาวอยู่ตัวนี้มันจะเป็นไฟฟ้านะครับ กดเปิดปิดไฟฟ้า กด touch ด้านนอก แล้วเวลากดปิดก็ปิดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็น release มา นอกจาก ไอ เอ็ม ซิก นะ อย่างที่บอกไปนะครับ ตัว เอ็ม จี Cyberster นะครับ รถไฟฟ้าเปิดประทุนคันแรกนะครับ ของทาง เอ็ม จี นะ ตัวนี้เรารีวิวกันหลายรอบแล้วนะครับ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ตัวนี้ก็เอามาโชว์แล้วก็สามารถ booking ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ มันหารถที่เป็น performance แบบนี้นะ และขับดีขนาดนี้เนี่ย มันน้อยมากนะครับ อยากให้เข้ามาดูนะ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งมาให้ดูนะ ตัวที่เขาโชว์เนี่ย โชว์อยู่สองตัวเออสองคันขออภัยนะ โชว์อยู่สองคันคือสีดำกับสีขาวนะครับ แต่ว่าคันตัวที่เป็น performance เนี่ยก็เอาไปให้ test drive นะครับ อยากจะให้ไปลองในเรื่องของระบบช่วงล่างถุงลมต่างๆ performance ต่างๆ นะ มีรถทดสอบกันต่างๆ นะ งานจะจัดตั้งแต่วันนี้คือวันศุกร์ที่เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเอ็ด นะ ไปจนถึงวันอาทิตย์นี้คือ ยี่สิบสาม นะครับ ใครสนใจนะ แวะเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ใกล้ๆกับโถงกลางของลิฟต์แก้วของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ตรงนี้เลยหน้าร้าน Starbucks ตรงนี้นะครับ แวะเข้ามาได้นะ ก็จะมีที่ปรึกษาการขายเข้ามาคอยรับออเดอร์ต่างๆ อยากจะได้รถก่อนเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ เข้ามาจองในงานนี้เลยก่อนงานมอเตอร์โชว์นะครับ ใครสนใจอย่าลืมแวะเวียนมาได้นะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้ครับ